insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News รัฐบาลแฮปปี้เปิดประเทศ นายกรัฐมนตรีพอใจตัวเลขนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยกว่า 300,000 คน หลังคลายล็อกเปิดประเทศครบ1สัปดาห์ ด้านผู้ประกอบการสถานบันเทิง บุกร้องบิ๊กตู่เปิดสถานบันเทิง พื้นที่นำร่อง 28 จังหวัด ระบุพิษโควิดทำธุรกิจท่องเที่ยวพังแสนล้าน นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พอใจจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางหลั่งไหลเข้าประเทศไทยเพิ่มขึ้น หลังครบ1สัปดาห์ที่รัฐบาลและสบค.คลายล็อกรับเปิดประเทศเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา และยกเลิก Test and Go ในการผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ง่ายขึ้น เพื่อฟื้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรายงานขณะนี้พบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วมากกว่า 300,000 คนผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาลว่าเครือข่ายกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวและบริการ ร้านค้า ร้านอาหาร สถานบริการ ผับ บาร์ คาราโอเกะ นำโดยนายสง่าเรืองวัฒนกุล นายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสาร เป็นตัวแทนเข้ายื่นหนังสือ ข้อเสนอเพื่อการฟื้นฟูและบูรณาการพัฒนาการท่องเที่ยวครบวงจร ปลอดภัยและยั่งยืน ส่งเสริมศักยภาพการแข่งขันของการท่องเที่ยวไทยในระดับภูมิภาคต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โดยมีดร.มงคลชัย สมอุดร รองปลัดสำนักนายกเป็นผู้รับเรื่อง นายสง่ากล่าวว่าการยื่นหนังสือในครั้งนี้คือการขอให้ยืนยันการประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นทั่วประเทศตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2565 พร้อมเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบโดยพิจารณาการบูรณาการการใช้กฎหมายปกติอย่างมีประสิทธิภาพ ยกเลิกมาตรการลงทะเบียนใน Thailand Pass สำหรับผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยทุกช่องทาง รวมถึงประชาสัมพันธ์เป็นการล่วงหน้าก่อนเปิดประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและจูงใจให้นักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงและกลุ่ม MICE Meeting Incentive Convention และ Exhibitions กลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง รวมถึงอนุญาตให้เปิดกิจการสถานบริการ ผับ บาร์ คาราโอเกะ ที่ได้รับรองมาตรฐาน SHA+ หรือไทย Stop COVID 2 Plus และผ่านการตรวจประเมินโดยคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร หรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด สำหรับระยะทดลองให้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 65 เฉพาะในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว 28 จังหวัด โดยแบ่งเป็นเปิดให้บริการได้ทั่วทุกพื้นที่ 16 จังหวัด และเปิดในบางพื้นที่ 12 จังหวัด รวมทั้งเปิดดำเนินการทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม เป็นต้นไป โดยที่ผ่านมาความเสียหายของธุรกิจท่องเที่ยว และบริการร้านอาหาร และสถานบันเทิง มีมูลค่านับแสนล้านบาท หากรัฐบาลเปิดประเทศ ผู้ประกอบการต้องใช้เวลาและเงินทุนในการฟื้นฟูธุรกิจ หลังจากถูกปิดไปเป็นระยะเวลานาน เสมือนการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ และจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ฤดูท่องเที่ยวในช่วงซัมเมอร์เบรกของต่างชาติ และช่วงปลายปี เชื่อว่าหากภาครัฐเห็นด้วยกับข้อเสนอที่นำเสนอในวันนี้จะช่วยเรียกความเชื่อมั่นในภาคธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศไทยให้กลับคืนมาเข้มแข็งได้อีกครั้ง จึงอยากให้รัฐบาลเห็นใจผู้ประกอบการกลุ่มนี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ